สวัสดีครับวันนี้สิพามาเบิ่งต่อท่อระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับรดน้ำผักหวานป่านะครับ นี่กำลังใส่วาล์วเปิดปิดนะครับ ตัวนี้สิเป็นหม่องปล่อยน้ำเข้านานะครับ คันนาตรงไม้ที่ไถขึ้นเดิน ครบแล้วนะครับ เดินประมาณ 16 เสานะครับ นี่กำลังซ่อมแซมระบบสปริงเกอร์อยู่นะครับ เพราะว่าจุดบางจุดท่อแตกนะครับใช้งานมาหลายปีนะครับ ใช้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ บางจุดรั่วเฮ็ดให้น้ำสปริงเกอร์ไหลบ่ดีนะครับ ใส่วาล์วเปิดปิด2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นรดน้ำฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สิเป็นคุ้มน้ำ คุ้มน้ำฝั่งนี้ครับ มี2ฝั่งนะครับ กล้าอาทิตย์หน้าสิบ่ได้ลกแล้วบ่พ่อ
ว่าอีล้อถ่าว่านเข้าทั้งนอกก่อนจังไดเนาะ
ไปปลายเดือน
พอดำก็ดำก่อนก็ได้มันบ่ได้เกี่ยวกันกับวันมื้อเดียว
ดำซอยกันมื้อเดียวก็แล้วแล้วเนี่ย
โอ้
3คนนี่4คนนี่
โห แม่ถือว่าจะจ้างคนไฟนั่นเนาะ
โอ้ดำเองก็ได้ดอก
ที่หน้ามัดได้เยอะหนักก้าวที่แข็งบ่แข็ง ก้าวก็ดำดำก้อนก็ได้ทั้งนอกก็ได้วันมื้อเดียวรถก็มาปั่นวันมื้อเดียว
ท่อ2 นิ้วนะครับ เดินขึ้นสปริงเกอร์เป็น4 หุนนะครับ นะครับเราเริ่มล้องน้ำแล้วนะครับเดินระบบเสร็จนะครับ ล้องน้ำจุดใหม่แล้วนะครับ นะครับ น้ำสีเริ่มฟงแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ท่อมันหน่อยกว่าเปล่าพ่อ ท่อมันหน่อยกว่ามาจุดไหน
ดันที่รถ เฮ้ยตีนะ
พอฟังนั่นรู้แล้ว
ฟันเครื่องลงค่อยๆก่อน
ครับลองไหมนะครับหลังจากที่ น้ำหัวนะครับตอกเสารัด กั้นไว้นะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับตอกเสากั้นไว้จุดที่มัน หลุดนะครับ มีสปริงเกอร์ตัวหนึ่งหลุดนะครับ น้ำฟงดงๆอยู่ครับจุดนั้น นี่ครับ นี่ครับ อันนี้หัวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนท่อใหม่นะครับ